สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 3 กันยายน 2565 ค่ะพบกับอูซางบอยมหาสารคามค่ะ
ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกสองข้าง
วันนี้อูซางบอยลากพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่อำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ลูกค้าเป็นสั่งรุ่นล้อเดี่ยวดัมมือค่ะคันนี้กระจะกว้างอยู่ที่1.70 เมตรค่ะยาวที่ 3 เมตร สูงที่เมตรหนึ่งค่ะแล้วก็คันนี้ อาจจะใส่ซัสซี่เป็นเหล็กล่างซีค่ะ ส่วนเพลาจะเป็นเพลาของอีซูซูค่ะ เป็นกระทะไม้6น็อตค่ะแล้วก็เป็นยางคันนี้เป็นยางบรรทุกค่ะ คันนี้จะมีไฟ ถ่ายใส่มาให้พร้อมค่ะ แล้วก็ของช่างบอยจะมีหมวกมีบันไดค่ะนี่ช่างปีนให้เบิ่งตามนี้นะคะ เอาไว้ถ้าขึ้นถ้าลงเวลาแบบเฮาขน อีหยังไว้ข้างในค่ะ แบบไปกระบะมันก็ลงยากก็มีบันไดให้แล้วก็ของช่างบอยจะแถมเสื่อคือเก่าค่ะ แถมหมวก แถมบันได แถมกล่องเครื่องมือตามคลิปไปเลยค่ะ ให้ลูกค้าลูกค้า ช่างบอยบ่ได้คิดค่าใส่จ่ายเพิ่มเติมค่ะคันนี้ลูกค้าเป็นสร้างเป็นสีล้วนๆค่ะ ด้านนอกเป็น สีส้มค่ะ ด้านในเป็นกระบะน้ำเงินค่ะ แล้วก็จะข้อลากจะเป็นแนวตรงแบบนี้ค่ะช่างก็จะซับแข็งๆให้แบบนี้ไปทุกคันค่ะ เพื่อกันฉีกขาด แล้วก็แถมไม้ค้ำดำให้ค่ะ ป้องกันอันตราย ส่วนข้อลากก็จะบิดได้ค่ะเดี๋ยวจะบิดให้ดู บิดได้ทุกคัน ใช้งานง่ายค่ะ FC คนใดสนใจติดต่อช่างบอยได้ค่ะ เบอร์โทรช่างบอย 0623417441 ค่ะ เปิดข้างได้ทุกคันค่ะบ่ว่าจะเป็นรุ่นดำหรือบ่ดำค่ะ ส่วนราวบนกระถอดออกได้ตามคลิปที่ช่างบอย เทสให้เบิ่งค่ะ สีพ่วงของอูช่างบอยมหาสารคาม
แต่เวลาเราดัมแล้วก็
ลูกค้าสามารถเลือกสีเองได้จ้ะของช่างบอยจะมีหลายสีมีทุกสีเลยล่ะค่ะ มีโทนอ่อนโทนเข้มค่ะ
แล้วก็ยกดัมหรือว่า
เกิน 10 สี
ดัมก่อนแล้วค่อยเปิดก็ได้
ก่อนการใช้งานช่างบอยจะแนะนำวิธีลูกค้า อันนี้คือแนะนำลูกค้าค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่ได้ไปแล้วหรือว่ายังบ่ทันได้ค่ะ
ล็อกให้แน่นเลย
เวลาใช้งานของรุ่นดำมือ
แน่นมันก็จะไม่ดัง
สมมุติว่าตอนนี้มันเป็นมันสำปะหลังอยู่ด้านบน แนะนำให้ลูกค้ายกด้านก่อนค่ะ แล้วก็จังไปเปิดฝาท้ายที่หลัง มันจะได้บ่หนักค่ะ ถ้าเกิดเฮาเปิดฝาท้ายก่อนแล้วเฮายกที่หลัง
ถ้ามัน
มันจะหนักค่ะเพราะว่าช่วงท้ายมันไหลลงเบิดเหลือแต่ช่วงหัวมันสิยกค่อนข้างยากค่ะ
เกียร์เสียหรืออะไรก็เราก็สามารถเปลี่ยนได้
คือแนะนำให้ยกดำก่อนแล้วก็จังเปิดฝาท้ายค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าคนใดที่สั่งซื้อไปแล้วค่ะยังบ่ทันได้ฮอดคิว
ลองมายกดัมดูเลยครับ
อยากเปลี่ยนเป็นยางบรรทุกสามารถโทรเข้ามาแจ้งช่างบอยได้ค่ะ หรือว่าอยากเพิ่มไฟท้ายแบบนี้ค่ะ ไฟท้ายแบบนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมช่างเพิ่นก็จะเดินสายไฟไปให้พร้อมค่ะ คือลูกค้าสามารถเอาไปต่อกับรถไถได้เลยค่ะ
ปล่อยไปเลยครับแค่นี้ก็ทำ พอยกเสร็จแล้วก็จับอย่างนี้
เวลาลูกค้าจะเอาพ่วงไปใส่กับรถไถเจ้าของโดยที่บ่มีคนอื่นซอยค่ะ แนะนำให้ยกดัมตามคลิปไปด้วยค่ะ
ใช่ไหมครับ
แล้วเอาไม้ค้ำดัมค้ำไว้แล้วก็ลากไปใส่กับรถไถแล้วมันก็จะเบาถ้าเกิดลูกค้าเอาดัมลง
เปลี่ยนเอาตัวนี้คือว่าให้ค้ำอย่างนี้แล้วก็เดินหน้าออกเลยมันก็จะไม่กัน มันตีกลับ
ลากคนเดียวอาจจะบ่ไหวค่ะเพราะว่าเหล็กของช่างบอยก็จะเหล็กดีมีคุณภาพค่ะเหล็กหนา
มันง่ายกว่า ถ้าเป็นรุ่นเก่าที่เป็นโคแบบนี้คือเขาก็เอาให้ลูกค้าค้ำค้ำ
ของลูกค้าอู่ช่างบอยจะรู้เลยค่ะว่าเหล็กหนาจริง
แต่อันนี้คือค้ำแล้วก็ใช้งานได้เลย